สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผม XDGUSCha นะครับ ก็ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับเกม Ani-Blox Anime เอ้ย Ani-Blox น่ะถูกแล้ว Legend นะครับ ก็ วันนี้นะครับเราจะมาทำการ รีวิวตัวละคร 3 ตัวนี้นะครับ ก็จะรีวิวเป็นแชงโคส นารูโตะ แล้วก็ลูฟี่นะครับ โอเค ก็ เหมือนครั้งที่ผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะ ไอสอนเล่นพื้นฐานอะ ไอเพนโก้อะ เนี่ย ไอเพนโก้เนี่ย นี่ครับพวกเพนโก้ไอพวกเนี้ย ผมลืมบอกว่ามันทำอะไรได้ มันสามารถเอาไปอีโวตัวละครได้นะ ก็แบบหาตัวไหนเนี่ย ตัวไหนที่มันต้องอีโวเป็น4ดาวอ่ะ มันจะเอา พวก เพนโก้อะมาอีโวแต่พวกลูฟี่พวกนารูโตะ แล้วก็ อิชิโกะเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ ใช้แค่ตังค์ 1,500 ก็พอ โอเค เราไปรีวิวกันดีกว่านะครับ โอเค โอเคนะครับ เราก็อยู่กันในเกมนะครับ กับแชงคูสนะครับ โอเคนะครับ ก็ตัวแรกที่เราจะรีวิวนะก็ คือแชงคูสนะครับ โอเค skill หนึ่งของแชงคูสเนี่ย เป็นการทำอะไร นี่เป็นการตีนะครับ ส่วน skill 2เป็นการสร้างคลื่นดาบอะไรมันไม่รู้ skill 3ก็เป็นการสร้างคลื่นดาบเช่นเดียวกัน ก็สำหรับ skill 4ของแชงคูสนะครับ ก็จะเป็นการทำอะไรนะ การเปิดฮาคินะครับ ตัวที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย จะนิ่งไปนะ จะล้มไปเลย โอเคนะครับ แล้วเราก็มากันที่นารูโตะหมวดเซียนนะครับ ก็ โอเค skill แรกนะครับ เป็นการ ต่อยนะครับ ส่วน skill 2เป็นการเรียกลาเซนกัน นะครับ skill 3เวลาเซนกันสองอันนะครับ แล้วก็วิ่งไปเลย skill เป็น AOE นะครับ สามารถแบบโดนได้หมดเลย โอเคนะครับ นี่สามารถโดนได้หมดเลย skill 4ครับ ดาวกระจายวงจักรนะครับ นี่ โอเค ถือว่าเป็นตัวที่ดีอยู่นะ คิดว่า โอเค เราไปต่อกันเลยนะครับ โอเคนะฮะ เราก็อยู่กันที่ลูฟี่นะครับ ก็โอเค skill แรกของลูฟี่เกียร์2นะครับ ก็เป็นการยืดยืดไปนะครับ ยืดยืด skill 2 skill กระโดดจับคอ กระโดดกอดคอเพื่อนนะครับ เป็นเพื่อนรักกันนะครับ เลยกระโดดกอดคอกัน skill 3นะครับ บาซูก้า ครับก็สี damage แรงนะแต่ว่ามันไม่โดนคืออะไร ส่วน skill 4นะครับก็เป็นการ นี่เลย Gatling Gun นะครับ โอเคเป็น skill ที่มีประโยชน์เหลือเกิน นี่ โอเคถ้าเราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับเราก็อยู่ที่ตัวต่อไปกันแล้วนะครับก็ เป็น ตัวอะไรไม่รู้อ่ะมันชื่อว่าแชทนะครับมาจากเรื่องบีสเทพมรณะนะครับโอเค skill 1เป็นการต่อยครับ skill 3ครับวิ่งชนเลย ส่วน skill 2สามารถเพิ่มนี่สามารถ buff ตรงนี้เราได้นะครับแล้วก็ทั้งทีมเราเลยนะ ถือว่าเป็นตัวที่ดีมากเลยนะ เป็นตัวที่ดีมากตัวหนึ่งคิดว่าไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นหรอก แต่มัน skill เหมือนพุกาโลพังงาดยังไงไม่รู้โอเคเดี๋ยวเราไปรอ ulti กันเลยดีกว่า โอเคมาแล้วนะครับสำหรับ ulti นะครับ ulti ของตัวนี้นะครับก็เป็นทำอะไรวะอ๋อพ่นลูกไฟนะวิญญาณนะครับโอเค ลูกไฟจาก Fire Force นี่แล้ว ครับโอเคเดี๋ยวไปตัวต่อไปกันเลย ครับตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นซากุระนะครับโอเค ซากุระนะครับ skill แรกนะครับจะเป็นการต่อย ส่วน skill 2นะครับจะเป็นการ buff นี่ buff แล้วจะต่อยแรงขึ้น ครับ skill 3นะครับก็สามารถเพิ่มเลือดตัวเองได้นะครับนี่ monster ยิงเราปุ๊บ เลือดเราลดปุ๊บใช้ skill 3 heal ปั๊บเลือดตัดเต็มเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรารอ skill 4กันเลยนะครับ skill 4ก็มาแล้วนะครับ skill 4ครับจะเป็นการต่อยพื้น นะครับนี่ ulti นี่ เป็น skill ที่ดีเลย ไม่รู้ว่าตัวมันแล้วแต่คนเล่นนะว่า คนจะเล่นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปตัวต่อไปกันเลยนะครับโกคู โอเคครับเราก็อยู่ที่ตัวต่อไปกันแล้วนะฮะนั่นก็คือซุนโกคูของเรานะครับ โอเค skill แรกของซุนโกคูนะครับเป็นการต่อยเหมือนกันนะครับ skill 2โอ้ skill อะไรวะเนี่ย ลูกบอลจาก Fire Force ไม่ใช่ skill 3นะครับฮามิฮามิฮ่า อ๋อพลังขึ้นต่อ นะครับก็ skill 2ยังไม่เข้าใจเลย อ๋อลูกบอลวิญญาณละมั้ง โอเคเดี๋ยวเราไปรอ skill 4กันเลยนะครับ โอเคนะสำหรับ ulti ของโกคูก็มาแล้วนะครับท่านี้มีชื่อว่า special อะไรของมันไม่รู้ช่างมันเถอะ มีท่าว่า special ละมั้งนะฮะ เลขกดเลข4ครับก็จะกลายเป็นไคโอเคน มงกุลไคโอเคนนะครับก็สามารถ buff damage เราได้ Damage เยอะกว่าเดิม แต่เลือดไม่เยอะ เฮ้ย เป็นสีแดงว่ะ แล้วพลังขึ้นต่อเป็นสีแล้ว น้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ โอเค โอเค เราไปตัวต่อไปกันเลยไหม โอเคนะครับ เราก็มากันที่ตัวสุดท้ายนะครับ ก็ชื่อยูรี่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ skill 1นะครับ เป็นการยิงธนู อ๋อ ใช่ ตีปกติตัวนี้จะเป็นการยิงธนูครับ เหมือนกับ Archer เลย แต่ว่าเปลี่ยนโหมดไม่ได้หรือเปล่า ไม่รู้ต้องไปดูกันนะครับ ส่วน skill 2นะครับ ก็ เดี๋ยวดูนี้ อะไรวะ คืออะไรวะ skill 1ใหม่ นี่ยิงธนูรัวๆ skill 3นะครับ เอ้ย ขอลอง skill 2ใหม่ skill 2อะไรอะไม่รู้ skill 3ครับ อะไรไม่รู้เหมือนกัน โอเค เราไป skill 4กันเลย ตัวนี้ cooldown เร็วมาก skill 4ครับ ยิงธนูเหมือนกัน ไลท์ สวย ก็Amazing อยู่นะ ก็อย่างว่ามัน ตัวนี้มันก็ดีนะ มันยิงธนูผมว่ามันก็ดี สำหรับใครที่แบบชอบสายธนูก็ตัวนี้ก็ดีอยู่ แต่ว่า Archer น่าจะดีกว่านะ Archer ดีกว่าแน่นอนอ่ะ มันก็แล้วแต่คนเล่นอ่ะนะ ตามจริงอ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอแถม skill 2นิดหนึ่งครับ skill 2นะครับ เมื่อโยนโดนศัตรูเนี่ย มันจะล็อกด้วย มันจะล็อกศัตรูนะครับ แต่ว่าจะเรียกว่าล็อกดีไหม เพราะว่ามันก็ยังเดินได้อยู่ดี โอเค โอเคนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe หรือว่าชวนเพื่อนมาดูนะครับ ก็กดแชร์นั่นแหละ วันนี้นะครับก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับ ปุ่มถ้าใครที่แบบสนใจที่จะแบบ donate อะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถ donate ได้ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็กลุ่ม Discord นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยมี Discord แล้วนะครับ XDGUSCha สามารถเข้าได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเค วันนี้นะครับขอลาเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ